ช่วยด้วย ฉันยังมีชีวิตอยู่เสียงร้องของหญิงสาวคนหนึ่งดังก้องท่ามกลางความมืดของมหาสมุทรขณะที่คลื่นซัดกระหน่ำร่างเปียกปอนของเธอไปมาเหมือนเศษขยะไร้ค่า ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้เธอยังเป็นซีอีโอหญิงที่ทั้งโลกต้องเกรงขาม ภัทรวดีวรนันท์หญิงแกร่งที่สร้างอาณาจักรธุรกิจพันล้านด้วยมือเปล่า แต่คืนนี้กลับถูกหักหลังจากทีมบริหารที่เธอไว้ใจที่สุด พวกเขาจัดการประชุมลับบนเรือยอชต์กลางทะเลภายใต้ข้ออ้างว่าอยากฉลองผลประกอบการใหม่ที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ ไม่มีใครรู้เลยว่ามันคือกับดัก คุณภัทรดีเราขอให้คุณลงจากตำแหน่งตอนนี้ เสียงของรัชพล CFO หน้าหล่อแต่หัวใจดำกล่าวอย่างเย็นชา ขณะกล้องวงจรปิดถูกปิดลงทีละตัว อะไรนะ เธอหันขวับไม่มองแต่ยังไม่ทันที่เธอจะเอ่ยคำใดออกมามือของใครบางคนก็กระชากแขนเธออย่างแรง ไม่มีที่ให้ผู้หญิงแบบคุณในบริษัทนี้อีกแล้ว สรุตคูกล่าวก่อนจะผลักเธออย่างแรงเธอล้มลงกับพื้นอย่างเจ็บปวดใบหน้าเธอเต็มไปด้วยเลือด และเพียงไม่กี่วินาทีต่อมาร่างของเธอก็ถูกโยนลงทะเลเหมือนถุงขยะ คลื่นเย็นเยือกตบตีใบหน้า เธอพยายามว่ายน้ำทั้งที่เสื้อผ้ายังเปียกโชกร่างกายเจ็บไปทั้งตัว และไม่มีใครบนเรือคิดจะหันกลับไปมอง ฉันจะไม่ตายง่ายๆหรอกเธอพึมพำผ่านลมหายใจที่หอบหนักดวงตาของเธอเปล่งประกายแห่งความแค้น ตัดภาพมาวันรุ่งขึ้นข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดในวงการธุรกิจ ชาวหญิงคนดังหายตัวไปหลังงานเลี้ยงบนเรือ สื่อทุกช่องต่างรายงานข่าว แต่ทีมผู้บริหารกลับแสร้งทำเป็นตกใจ พวกเขาแถลงข่าวว่าเธอลื่นตกน้ำและสูญหาย พยายามปกปิดความจริงด้วยใบหน้าเศร้าสร้อยปลอมๆ แต่ในขณะที่พวกเขายืนอยู่หน้ากล้องโทรศัพท์มือถือของสรุตกลับสั่นเบาๆข้อความจากหมายเลขที่ไม่มีชื่อขึ้นว่า คิดว่าฉันตายแล้วเหรอ สรุตหน้าซีดเขาค่อยๆหันไปมองรัชพล พวกเขาทั้งคู่สบตากันอย่างหวาดผวา มันเป็นไปไม่ได้รัชพลพึมพำ เธอไม่มีทางรอดเราลงมือกันเองกับมือ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือเธอได้รับความช่วยเหลือจากชาวประมงชายแก่คนหนึ่งที่พาเธอขึ้นฝั่ง และตอนนี้เธออยู่ในที่ปลอดภัยพร้อมกับหลักฐานทุกอย่างวิดีโอจากกล้องลับที่เธอซ่อนไว้ในกระเป๋าเสื้อก่อนถูกผลักลงทะเล และเธอไม่ได้แค่จะเอาคืน เธอจะทำลายพวกเขาทุกคนในคืนนั้นเองภัทรวดีนั่งอยู่ในห้องไม้เล็กๆของชาวประมงผู้ใจดีใบหน้าของเธอยังเต็มไปด้วยรอยช้ำและเสื้อผ้าก็ยังคงเปียกชื้นแต่ในมือของเธอคือโทรศัพท์เครื่องเล็กที่บันทึกทุกอย่างไว้ได้เสียงของสรุตเสียงของรัชพลและวิดีโอจากกล้องจิ๋วที่แอบติดไว้ใต้ปกเสื้อสูทก่อนขึ้นเรือ เกมนี้เพิ่งเริ่มต้นเธอพูดเบาๆกับตัวเองพลางจ้องมองแสงสลัวจากตะเกียงที่ส่องสว่างในยามค่ำคืน วันรุ่งขึ้นเธอเดินทางเข้าสู่เมืองภายใต้นามแฝงเธอตัดผมยาวที่เคยเป็นเอกลักษณ์เปลี่ยนชื่อปลอมตัวเป็นผู้ช่วยใหม่ของนักข่าวอิสระที่เคยให้สัมภาษณ์กับเธอเมื่อปีก่อน ไม่มีใครจำเธอได้อีกนั่นคือสิ่งที่เธอต้องการ หนูชื่อแพรค่ะขอสมัครเป็นผู้ช่วยคุณอรทัยเธอกล่าวอย่างนอบน้อมกับนักข่าวสาวรุ่นพี่ที่มีประวัติเปิดโปงคดีฉาวมากมาย อรทัยมองหญิงสาวตรงหน้าก่อนพยักหน้าเบาๆถ้าหนูไม่กลัวจะต้องลุยข่าวลับข่าวแรงก็เริ่มทำงานพรุ่งนี้เลย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของภัทรเวอร์เชอร์เวิร์นใหม่เวอร์ชันที่เงียบแต่คมกริบกำลังคืบคลานเข้าไปในชีวิตของคนที่เคยหักหลังเธอทีละคน สัปดาห์ต่อมาบริษัทฮาซักที่เคยเป็นของเธอเริ่มเผชิญกับเหตุการณ์แปลกๆ เอกสารลับของบอร์ดบริหารถูกปล่อยให้สื่อเปิดโปงการทุจริตที่เกิดขึ้นหลังจากเธอหายตัวไปไม่นาน ภาพกล้องวงจรปิดที่ถูกลบไปแล้ว ปรากฏในข่าวช่วงค่ำ อีเมลลับของรัชพลที่แสดงแผนการฮุบบริษัทและบีบบังคับผู้ถือหุ้นรายย่อยก็รั่วไหลในกลุ่มนักลงทุน ในเวลาเพียงไม่ถึง 10 วันราคาหุ้นของวอร์คอฟดิ่งลงอย่างรวดเร็ว พนักงานเริ่มตั้งคำถามลูกค้ารายใหญ่เริ่มถอนตัวนักลงทุนต่างชาติเริ่มเทขายหุ้น รัชพลกัดฟันแน่นขณะจ้องมองกราฟหุ้นที่แดงทั้งกระดานเขาโทรหาสรุตทันที ใครทำสิ่งนี้เราถูกเล่นงาน สรุตหายใจแรง หรือว่าจะเป็นเธอจริงๆ อย่าพูดชื่อเธอ เธอตายแล้ว รัชพลคำรามใส่โทรศัพท์ แต่ก่อนที่เขาจะวางสายเขาได้รับอีเมลอีกฉบับหน้าจอแสดงหัวข้อว่า บันทึกค่ำคืนที่คุณพยายามฆ่าฉัน บันทึกฉบับเต็มส่งต่อให้ทนายความแล้ว ไม่มีชื่อผู้ส่ง แต่ในไฟล์แนบคือวิดีโอจากกล้องลับวิดีโอที่เขาเองก็ไม่รู้ว่าถูกบันทึกไว้ด้วยซ้ำรัชพลหน้าซีดมือที่ถือเมาส์สั่นจนแทบควบคุมไม่อยู่เขาเริ่มรู้แล้วว่าเกมนี้ไม่ได้มีแค่ หุ้น หรือภาพลักษณ์บริษัทที่จะเสีย แต่มันคืออิสรภาพของเขาที่อาจจะหมดไปตลอดชีวิต ขณะเดียวกันภัทรวดียืนอยู่ในห้องทำงานเล็กๆของนักข่าวสาวอรไทยที่เพิ่งออกไปสัมภาษณ์คดีอื่นเธอเปิดแล็ปท็อปและกำลังเตรียมอัปโหลดเอกสารสำคัญอีกฉบับไปยังเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศ เธอหันไปมองกระจกบนใบหน้ามีรอยแผลแต่แววตาของเธอนั้นไม่เหมือนผู้หญิงที่เคยตกเป็นเหยื่ออีกต่อไป ฉันจะไม่หยุดจนกว่าพวกแกจะหมดอนาคตเหมือนที่พวกแกพยายามฆ่าฉันทั้งเป็น ในขณะที่เธอจ้องมองหน้าตัวเองในกระจกด้วยสายตาแน่วแน่เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นอีกครั้ง ติง มันคือข้อความใหม่จากเบอร์แปลกเดิมที่เธอใช้สื่อสารกับสรุตและรัชพลก่อนหน้านี้ ยังไม่จบแค่นี้ พรุ่งนี้เช้าพบกันที่ห้องประชุมใหญ่ ฉันมีของขวัญชิ้นพิเศษให้ เธอยิ้มมุมปากเบาๆ แต่แฝงด้วยความเยือกเย็น ขณะเดียวกันในสำนักงานใหญ่ของวรคอฟสรุตและรัชพลกำลังประชุมกันอย่างเคร่งเครียดในห้องลับด้านในสุดของชั้นผู้บริหาร ไม่ไหวแล้วเราต้องหาคนที่ปล่อยคลิปให้ได้ไม่อย่างนั้น พวกเราจะโดนหมายเรียกในไม่กี่วัน สรุตฟาดมือกับโต๊ะอย่างหัวเสีย หรือไม่เราต้องรีบแต่งเรื่องใส่ร้ายคนอื่นก่อน รัชพลเสนอแผนบ้าๆ โดยไม่สนใจว่ามันจะลุกลามแค่ไหน แต่ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าทุกคำพูดในห้องนั้นกำลังถูกบันทึกไว้อีกครั้งผ่านไมโครโฟนจิ๋วที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะประชุมไมโครโฟนที่ภัทรวดีซ่อนเอาไว้เมื่อตอนที่เธอออกแบบห้องนี้ด้วยตัวเอง รุ่งเช้าห้องประชุมใหญ่ของบริษัทผู้ผลิตเทคโนโลยีระดับแนวหน้ากำลังคราคร่ำไปด้วยพนักงานระดับสูงนักลงทุนและสื่อมวลชนที่ถูกเชิญมาอย่างเร่งด่วน บนเวทีมีเพียงจอขนาดใหญ่ที่ยังไม่ได้เปิดเผยภาพใดๆ สรุตกับรัชพลนั่งอยู่แถวหน้าสุดพร้อมรอยยิ้มเจือนๆที่พยายามทำให้ดูมั่นใจ จากนั้นจู่ๆไฟในห้องก็ดับลง เสียงพนักงานเริ่มซุบซิบอย่างตื่นตระหนก แต่ก่อนที่จะมีใครทำอะไรได้ภาพบนจอก็ฉายขึ้น ไม่ใช่พรีเซนต์ผลงานใหม่ไม่ใช่ยอดขายไม่ใช่โฆษณา แต่เป็นวิดีโอคืนนรกบนเรือยอชต์ เสียงของรัชพลไม่มีที่สำหรับผู้หญิงแบบเธออีกต่อไป เสียงของสรุตผลักเธอเลย เธอไม่มีใคร แล้วตามด้วยภาพร่างของภัทรวดีถูกโยนลงทะเล เสียงกรีดร้องของเธอดังขึ้นกลางห้องประชุม คนทั้งห้องตกตะลึงไม่มีใครพูดอะไรได้สักคำ สรุตลุกพรวดพยายามวิ่งขึ้นเวทีเพื่อปิดวิดีโอ แต่ทันใดนั้นเองเสียงหญิงสาวคนหนึ่งก็ดังขึ้นทางมาจากด้านหลังห้องประชุม ถ้าฉันตายฉันคงไม่มีโอกาสเปิดโปงพวกคุณต่อหน้าทุกคนแบบนี้ ทุกคนหันขวับไปมองผู้หญิงผมสั้นชุดเรียบๆที่พวกเขาไม่รู้จัก แต่แววตาเธอคือแววตาที่คุ้นเคย สรุตทรุดลงนั่งอย่างไม่เชื่อสายตาภัทรวดี เธอก้าวช้าๆมาขึ้นเวทีท่ามกลางสายตาที่เบิกกว้างของพนักงานและนักข่าว ฉันรอดตายมาได้เพราะมันยังไม่ถึงเวลาของฉัน น้ำเสียงเธอเรียบเย็น และวันนี้ฉันกลับมาไม่ใช่ในฐานะซีอีโอแต่ในฐานะพยานของความจริง นักข่าวเริ่มถ่ายภาพเสียงชัตเตอร์ดังระงมนักลงทุนบางคนเริ่มเดินออกจากห้องทันที เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ซุ่มอยู่หลังเวทีตามแผนของเธอก็ก้าวเข้ามาพร้อมหมายจับสองใบในมือ คุณสุดและคุณรัชพลคุณถูกจับในข้อหาพยายามฆ่าและสมรู้ร่วมคิดในการฉ้อโกงบริษัท เสียงผู้คนในห้องประชุมระเบิดเป็นเสียงอื้ออึงสรุตพยายามดิ้นแต่ถูกตำรวจใส่กุญแจมืออย่างแน่นหนา ก่อนจะถูกลากออกไปเขาหันกลับมามองเธอด้วยแววตาเจ็บแค้น เธอวางแผนมาทั้งหมดนี้ ภัทรวดีเพียงยิ้มบางๆ ใช่ ฉันวางแผนทุกอย่างเพราะพวกคุณเลือกเล่นเกมกับผู้หญิงที่ไม่เคยยอมแพ้ เสียงปรบมือเริ่มดังขึ้นจากพนักงานรุ่นใหม่ที่เคยเป็นแฟนตัวยงของเธอบางคนถึงกับน้ำตาคลอ เธอหันกลับไปมองจอที่ยังค้างภาพตอนที่ร่างของเธอถูกผลักลงทะเลแล้วพูดกับทุกคนในห้องประชุมเป็นครั้งสุดท้าย จำไว้นะคะ อย่าคิดว่าคนที่เงียบจะอ่อนแอบางครั้งพวกเขาแค่รอเวลาที่จะกลับมา และจบเกมของคนที่เคยคิดว่าตัวเองเหนือกว่าทุกอย่างภัทรวดีเดินลงจากเวทีอย่างสง่างามท่ามกลางสายตานับร้อยคู่ที่ยังจับจ้องอยู่ที่เธอราวกับว่ากำลังมองเห็นตำนานที่ลุกขึ้นจากซากเถ้าถ่านของความอยุติธรรมแล้วกลับมาอย่างผู้ชนะ เมื่อเธอกลับไปยังหลังเวทีอรทัยนักข่าวสาวที่คอยช่วยเหลือเธอมาตลอดยืนรออยู่พร้อมยื่นโทรศัพท์ให้เธอดู เธอกลายเป็นข่าวดังไปทั้งประเทศแล้วนะ อรทัยยิ้ม คืนชีพของภัทรวดีขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งแล้ว ภัทรวดีรับโทรศัพท์มาดูเธอเห็นคลิปเหตุการณ์ในห้องประชุมถูกแชร์ไปทั่วมีคนส่งข้อความมาให้กำลังใจมีผู้หญิงจำนวนมากที่เคยเผชิญการกดขี่ในที่ทำงานแท็กชื่อเธอพร้อมคำว่าเธอคือแรงบันดาลใจ แต่เธอไม่ได้ยิ้มด้วยความยินดีอย่างเดียวเธอรู้ว่าเกมนี้ยังไม่จบจริงๆ คืนนี้หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านไปเธอนั่งอยู่คนเดียวในห้องพักที่โรงแรมลับกลางเมืองเธอเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นอีกครั้งแล้วดูวิดีโอเก่าๆที่เธอเคยบันทึกไว้วิดีโอการประชุมลับของบอร์ดที่ทำการฮุบบริษัทวิดีโอการสนทนากับนักลงทุนที่ถูกหลอกให้ซื้อหุ้นปลอมวิดีโอของอดีตลูกน้องที่เคยร้องไห้เพราะถูกบีบให้ออก ยังมีอีกหลายคนที่เกี่ยวข้องเธอพึมพำ เธอหยิบสมุดโน้ตขึ้นมาเปิดหน้าแรกมีรายชื่อยาวเป็น10ชื่อ บางชื่อเธอขีดฆ่าทิ้งไปแล้ว บางชื่อยังคงวงไว้ด้วยปากกาแดง ดรวิทยาผู้ถือหุ้นเงา คุณหญิงวารุณีอดีตที่ปรึกษาฝ่ายการเงิน วริษาเลขาส่วนตัวของรัชพล เธอลูบปลายนิ้วไปตามชื่อเหล่านั้นช้าๆพร้อมกับพูดว่า พวกคุณคิดว่าฉันตายแล้ว แต่นี่คือการล่าที่เพิ่งเริ่มต้น ขณะเดียวกันในอีกมุมหนึ่งของเมือง ชายชราในชุดสูทหรูนั่งอยู่ในห้องทำงานส่วนตัวที่ประดับด้วยงานศิลป์ราคาแพง เขาวางโทรศัพท์ลงหลังดูข่าวจบ เขาคือดรวิทยาหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลลับในโลกธุรกิจที่เคยวางแผนสนับสนุนให้รัชพลฮุบบริษัทภัทรวดี เพื่อแลกกับผลประโยชน์ด้านหุ้นและการผูกขาดเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยของระบบธนาคาร เด็กคนนั้นยังไม่ตายงั้นหรือ เขาพูดเสียงแผ่ว จากนั้นเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดโทรออกเบอร์ลับ เปิดแผนสำรอง เขาพูดด้วยน้ำเสียงระเบียบ และจัดการเธอก่อนที่ชื่อของฉันจะถูกลากออกไปกลางแสงไฟ เสียงปลายสายตอบกลับเบาๆ เข้าใจครับท่านภัทรวดีจะไม่รอดเป็นครั้งที่สองแน่นอน สายตาของดรวิทยาเต็มไปด้วยความเย็นชาเหมือนงูเห่าที่กำลังเลื้อยช้าๆก่อนจะกัดเหยื่อด้วยพิษร้ายแรง ในขณะที่ภัทรวดีนั่งพิมพ์เอเกาลับฉบับใหม่ลงในเซิร์ฟเวอร์ของนักข่าวต่างประเทศเธอไม่รู้เลยว่าการเอาคืนที่เธอทำมากำลังจะพาเธอกลับเข้าสู่ศึกที่ใหญ่กว่าเดิมกับศัตรูที่ซ่อนลึกกว่าและโหดเหี้ยมกว่า และคราวนี้มันอาจไม่ได้จบแค่ในห้องประชุม ภัทรวดีนั่งนิ่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ที่กำลังเปิดโปรแกรมเข้ารหัสข้อมูลลับขณะที่เสียงฝนภายนอกเริ่มกระทบหน้าต่างห้องพักเธอกำลังอัปโหลดไฟล์หลักฐานทั้งหมดที่รวบรวมได้ขึ้นระบบคลาวด์ของสื่อระดับนานาชาติพร้อมแนบข้อความเพียงประโยคเดียวในหัวเรื่อง หากฉันหายตัวไปช่วยเผยแพร่ทุกอย่างนี้ให้คนทั้งโลกรู้ เธอกด Enter แล้วพ่นลมหายใจออกเบาๆก่อนจะลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังท้องถนนในกรุงเทพที่ตอนนี้กลายเป็นเวทีลับของสงครามที่ไม่มีใครรู้ตัว ขณะเดียวกัน ภายในโกดังร้างแห่งหนึ่งนอกเมืองมีชายร่างสูงใบหน้าเรียบเฉียบในชุดหนังสีดำกำกลางเปิดแฟ้มเอกสารที่มีภาพของภัทรวดีพร้อมข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับเธอไม่ว่าจะเป็นที่อยู่โรงแรมที่พักรายการสั่งอาหารข้อมูลการเงินและแม้แต่รหัสผ่านโซเชียลมีเดีย ชายคนนี้ชื่อเคนอดีตทหารรับจ้างจากยุโรปตะวันออกที่ปัจจุบันรับงานให้กับองค์กรเงาของดรวิทยา เขาอ่านแฟ้มเอกสารจบแล้วก็หยิบกล่องไม้เล็กๆเปิดออกด้านในคือมีดพกขนาดเล็กที่ดูธรรมดาแต่ผ่านการลับคมมาอย่างดี เป้าหมายหญิงอายุ34ฉลาดและเคยรอดตายจากทะเลเขาพึมพำกับตัวเอง จากนั้นก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ลับแล้วพูดเพียงสั้นๆผมจะไปหาหล่อนคืนนี้ ตอนนั้นเองในโรงแรมของภัทรวดีไฟในห้องกระพริบวูบเล็กน้อยก่อนจะกลับสู่ปกติเธอกวาดตามองรอบห้องก่อนจะหยิบมีดพกเล็กๆที่ซ่อนไว้ใต้หมอนออกมา เธอรู้ว่าคนอย่างดรวิทยาจะไม่หยุดแค่ในศาลไม่หยุดแค่ข่าว และเธอก็รู้สึกได้ว่าสงครามเพิ่งเริ่มต้น เธอหยิบกระเป๋าสะพายแล้วออกจากห้องในทันทีไม่ลืมดึงแฟลชไดรฟ์ออกจากคอมพิวเตอร์แล้วซ่อนไว้ในเสื้อชั้นใน ทันทีที่เธอก้าวออกจากลิฟต์เธอสังเกตเห็นชายคนหนึ่งในชุดพนักงานทำความสะอาดกำลังถือไม้ถูพื้นเดินสวนเธอไป แต่สายตาเขาไม่เหมือนพนักงานโรงแรมทั่วไป เธอรีบเดินผ่านล็อบบี้แล้วเรียกแท็กซี่โดยไม่สนใจฝนที่เริ่มตกหนักขึ้น ไปตลาดคลองเตยเธอบอกเสียงแน่น คนขับแท็กซี่หันมามองผ่านกระจกแล้วถามเบาๆ คุณแน่ใจนะครับ เธอมองเขาผ่านกระจกตาไม่กระพริบ แน่ใจและอย่าถามอะไรทั้งนั้น ในมือของเธอยังถือโทรศัพท์ที่มีข้อความจากหมายเลขที่ไม่รู้จัก เธอจะไม่มีวันหนีฉันพ้นอีกต่อไป เธอยิ้มเย็นราวกับยินดีต้อนรับความตาย เพราะคืนนี้เธอไม่ได้หนี แต่เธอกำลังล่อพวกมันออกมาให้หมดในที่ที่พวกมันคาดไม่ถึงรถแท็กซี่เคลื่อนตัวช้าๆผ่านถนนเปียกฝนมุ่งหน้าสู่ตลาดคลองเตยค่ำคืนที่คึกคักด้วยผู้คนแต่แฝงไปด้วยความสกปรกและเงามืดของอาชญากรรมภัทรวดีมองผ่านกระจกหน้าต่างเห็นภาพชีวิตที่วุ่นวายของเมืองหลวงทว่าภายในใจของเธอกลับเงียบงันเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เธอไม่ได้มาเพื่อหลบหนีแต่เพื่อเข้าหาผู้ชายคนหนึ่งที่เธอไม่อยากเจออีกเลยในชีวิตนี้ คนที่ครั้งหนึ่งเคยช่วยชีวิตเธอไว้ในทะเลและวันนี้อาจต้องเป็นคนช่วยเธออีกครั้งในสงครามครั้งสุดท้ายนี้ เมื่อแท็กซี่จอดหน้าตลาดเก่าๆแห่งหนึ่งเธอรีบจ่ายเงินแล้วเดินแหวกฝูงชนไปยังตรอกแคบๆด้านในเดินผ่านร้านค้าที่ปิดไฟร้านเหล้าเล็กๆที่มีเสียงเพลงเบาๆดังลอดออกมาแล้วหยุดหน้าห้องแถวไม้ซอมซ่อที่มีป้ายเขียนว่าซ่อมมือถือปลดล็อกทุกระบบ เธอเคาะประตู3 ครั้งเว้นจังหวะแล้วเคาะอีก2 ครั้งเสียงข้างในเงียบก่อนจะมีเสียงล็อกกลอนดังขึ้น ชายหนุ่มร่างสูงในเสื้อกล้ามสีดเปิดประตูช้าๆดวงตาคมกริบของเขาจ้องมองเธออยู่นานก่อนจะพูดเสียงต่ำฉันนึกว่าเธอตายไปแล้ว ภัทรวดีมองเขานิ่งๆถ้าฉันตายนายคงเป็นคนแรกที่รู้ใช่ไหมภูมินทร์ เขาถอนหายใจเปิดประตูให้เธอเข้ามาในห้องที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์ไฮเทคและเศษซากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เธอต้องการอะไร ภัทรวดีหยิบแฟลชไดรฟ์ออกมาแล้วโยนลงบนโต๊ะฉันต้องการถอดรหัสและแพร่กระจายข้อมูลนี้ไปทั่วโลกผ่านเครือข่ายใต้ดินของนาย ภูมินทร์หยิบแฟลชไดรฟ์ขึ้นมาหมุนเบาๆแล้วถามโดยไม่เงยหน้า มันร้ายแรงแค่ไหน ภัทรวดีตอบเสียงเย็นถ้าไฟล์นี้ถูกเปิดในที่สาธารณะบอร์ดบริหารระดับชาติจะล้มคลืนเครือข่ายอาชญากรรมทางเศรษฐกิจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะถูกลากออกมาแฉและผู้มีอำนาจรวมถึงดร.วิทยาจะไม่มีทางลอยนวลอีกต่อไป ภูมินนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าคอมพิวเตอร์เขาเริ่มพิมพ์รหัสอย่างรวดเร็ว ระหว่างนั้นเขาหยุดนิ้วแล้วเงยหน้าขึ้นมาช้าๆเธอรู้ตัวใช่ไหมว่าพอข้อมูลนี้หลุดจะไม่มีที่ใดในประเทศนี้ที่เธอจะปลอดภัยได้อีก ภัทรวดีพยักหน้า ฉันรู้แต่ฉันไม่ต้องการความปลอดภัย เธอเดินเข้าไปใกล้เขามองหน้าตรงแล้วพูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ ฉันต้องการความยุติธรรม ทันใดนั้นไฟทั้งห้องก็ดับวูบลงพร้อมเสียงฟู่ของระบบไฟที่โดนตัด ภูมินทร์สบถในลำคอเราถูกตามมา ภัทรวดีชักมีดพกออกมาในเสี้ยววินาทีขณะที่เสียงฝีเท้าหนักๆเริ่มดังเข้ามาจากบันไดหลังบ้าน เสียงกระจกแตกดังลั่นและเงาดำสองคนพุ่งเข้ามาในความมืด ภูมินทร์คว้าปืนที่ซ่อนไว้ใต้โต๊ะยิงขึ้นเพดานนัดหนึ่งเพื่อเตือนแล้วหันมาตะโกนใส่ภัทรวดี หนีไปเอาไดรฟ์แล้ววิ่งขึ้นหลังคาไปเดี๋ยวนี้ แต่เธอไม่ขยับเธอกลับยืนประจันหน้ากับชายคนหนึ่งในเงามืด เสียงหนึ่งพูดขึ้นจากความมืดลึกๆ คราวนี้ไม่มีทะเลให้เธอว่ายหนีอีกแล้วภัทรวดี เธอจ้องเขม็งไปในความมืดเสียงหัวใจเต้นแรงในอกแต่ดวงตากลับแน่วแน่กว่าครั้งใด ใครว่าฉันจะหนี ฉันกลับมาเพื่อเผชิญหน้ากับพวกแก เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆขณะเงาดำสองร่างเคลื่อนตัวล้อมรอบเธอจากสองด้านดวงตาของภัทรวดีหรี่ลงคำนวณระยะและจังหวะจากแสงไฟวูบวาบของเมืองที่ส่องผ่านหน้าต่างไม้ ปัง เสียงปืนอีกนัดดังขึ้นภูมินทร์ล้มลงข้างโต๊ะด้วยเลือดที่ซึมออกจากไหล่ขวา ภูมินทร์ ภัทรวดีร้องออกมาเธอพุ่งตัวเข้าไปดึงเขาออกจากแนวยิงอย่างรวดเร็วเสียงกระสุนยังคงดังเป็นระยะราวกับฝนตกหนัก ไดรฟ์ในคอมดึงออกแล้ววิ่งภูมินทร์กัดฟันพูดขณะที่เลือดไหลริน ภัทรวดีไม่รอช้าเธอพุ่งไปคว้าไดรฟ์ทันทีหยิบปืนพกสำรองที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะแล้วหมุนตัวยิงสวนออกไปสองนัดเสียงร้องของหนึ่งในคนร้ายดังขึ้นก่อนจะเงียบไป นายต้องไปกับฉัน เธอตะโกนพลางประคองร่างเขาไปทางประตูหลังแต่ภูมินทร์ดึงมือเธอไว้ ฉันขัดขวางมันให้เธอไปให้สุดอย่าให้ทุกอย่างที่เราทำต้องสูญเปล่า เธอจะไม่ยอมทิ้งเขาไว้แต่ภูมินทร์ผลักเธอออกแรงไป น้ำตาไหลออกจากดวงตาภัทรวดีในความมืดเธอจำต้องหมุนตัวออกจากโกดังในขณะที่เสียงปืนเริ่มดังขึ้นอีกครั้งเธอวิ่งทะลุตรอกหลังโกดังไปยังบันไดหนีไฟกระโจนขึ้นหลังคาตึกด้วยจังหวะที่แม่นยำและจากจุดนั้นเธอก็กลายเป็นเงาลับในค่ำคืน ขณะที่ภัทรวดีหายลับไปในความมืดโทรศัพท์เครื่องหนึ่งในกระเป๋าเสื้อของเธอก็เริ่มสั่น เบอร์ที่ไม่มีชื่อขึ้นโชว์แต่เธอรู้ว่าเป็นใคร เธอยังหายใจอยู่สินะเสียงของดร.วิทยาเย็นยะเยือกดังขึ้น เพราะฉันยังไม่จบเรื่องของพวกแกเธอตอบกลับเสียงสั่นแต่มั่นคง เธอคิดว่าไฟล์พวกนั้นจะทำลายฉันได้เหรอโลกนี้ไม่ได้สนใจความจริงหรอก มันสนแค่ใครควบคุมเรื่องเล่า ภัทรวดีหัวเราะเบาๆก่อนพูดด้วยน้ำเสียงราวกับใบมีด งั้นก็เตรียมตัวให้ดีเพราะฉันจะเปลี่ยนเรื่องเล่าให้หมดทั้งประเทศฟังความจริงเริ่มพรุ่งนี้เช้าในชื่อของคนที่พวกแกคิดว่าโยนทิ้งไปแล้ว เธอกดตัดสายหายใจแรงก่อนจะเดินต่อบนหลังคาตึกสลับซับซ้อนไปยังจุดนัดพบถัดไป ภายใต้เสื้อของเธอไดรฟ์เล็กๆที่เก็บข้อมูลทั้งหมดแนบแน่นกับผิวเนื้อและภายในจิตใจของเธอความแค้นกำลังลุกโชนแรงกว่าเปลวเพลิง เธอรู้ว่าวันรุ่งขึ้นจะไม่มีใครในบอร์ดบริหารรอดพ้นความจริงนี้ไปได้ และเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น ทุกคนจะรู้ว่าขยะที่พวกเขาโยนลงทะเลกลายเป็นคลื่นที่ใหญ่ที่สุดของการล้างบางครั้งใหม่แสงแรกของวันส่องผ่านเมฆฝนเหนือกรุงเทพที่ยังไม่หลับไหล ที่ใจกลางย่านธุรกิจหอประชุมใหญ่ของบริษัทโคเอลกรุ๊ปเต็มไปด้วยแขกผู้มีเกียรตินักข่าวนักลงทุนและคณะกรรมการบอร์ดบริหารระดับชาติพวกเขานั่งเรียงรายบนเก้าอี้หรูรอการเปิดตัวแผนธุรกิจใหม่โดยไม่รู้เลยว่าวันนี้จะกลายเป็นวันล่มสลายของพวกเขาเอง เสียงไมค์เริ่มดังขึ้นจอขนาดยักษ์ย้ายเริ่มแสดงภาพกราฟธุรกิจแต่ทันใดนั้นสัญญาณภาพเปลี่ยนเป็นภาพกล้องวงจรปิดในเรือยอชต์คืนนั้นคืนที่ภัทรวดีถูกผลักตกทะเลเหมือนขยะ เสียงโกลาหลเกิดขึ้นในหอประชุมภาพวิดีโอชัดเจนเกินกว่าจะแก้ตัวได้ เสียงของดร.วิทยา CFO ชายชราดังชัดเจนเธอไม่มีวันได้กลับมาเธอไม่ใช่คนที่จะอยู่ในโลกของพวกเรา ตามมาด้วยภาพเอกสารหลักฐานการฟอกเงิน การติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐบาลและการสั่งฆ่าคนที่รู้มากเกินไป วิดีโอจบลงพร้อมคำหนึ่งบรรทัดบนหน้าจอ ความยุติธรรมไม่ได้จมไปกับทะเล มันลอยกลับมาพร้อมพายุ เจ้าหน้าที่ตำรวจพิเศษที่ซุ่มอยู่แล้วรอบหอประชุมบุกเข้าจับกุมผู้บริหารระดับสูงทั้ง 6 คนรวมถึงดรวิทยา ซึ่งถูกกดลงกับพื้นอย่างไม่อาจขัดขืนได้ เสียงกล้องถ่ายรูปดังระงม ด้านหลังเวทีหญิงคนหนึ่งยืนสงหนิ่ง เธอสวมชุดสูทสีดำดวงตา คมกริบไม่เหลือร่องรอยของความอ่อนแออีกต่อไป ภัทรวดีกลับมาแล้ว และเธอไม่ได้กลับมาเพื่อแก้แค้น แต่กลับมาเพื่อเปลี่ยนทุกอย่าง หลังเหตุการณ์วันนั้นบริษัทถูกยึดทรัพย์ชื่อโคเอลกรุ๊ปถูกถอดถอนจากตลาดหลักทรัพย์ รายชื่อผู้เกี่ยวข้องถูกส่งถึงมืออัยการระหว่างประเทศ ข่าวนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกสื่อต่างประเทศเรียกเธอว่า The Phoenix CEO ผู้หญิงที่ถูกโยนทิ้งอย่างไร้ค่า แต่กลับลุกขึ้นมาทวงคืนอำนาจเหนือทุกคน หลายเดือนผ่านไป ณ เกาะเล็กๆ แห่งหนึ่งกลางทะเลอันดามัน ภัทรวดีนั่งอยู่ในบ้านไม้เรียบง่าย เธอกำลังเขียนแผนก่อตั้งองค์กร เพื่อคุ้มครองสิทธิมนุษย์ผู้ถูกกลั่นแกล้งและหลอกลวงในระบบทุนนิยม ข้างกายเธอคือภูมินที่ยังใส่ผ้าพันแผลที่หัวไหล่แม้จะเจ็บแต่ยิ้มได้ในที่สุดเขาเป็นคนซ่อมเครื่องและเธอคือคนซ่อมโลก คิดว่าทำลายมันได้หมดแล้วหรือยัง เขาถามล้อล้อภัทรวดีหันไปสบตาเขาแล้วตอบนิ่งๆ ยังแต่เราสร้างสิ่งใหม่จากซากของมันได้ กล้องค่อยๆซูมออกเห็นภาพของทะเลกว้างและเรือชาวประมงลำเล็กแล่นผ่านช้าๆ เธอเงยหน้ามองเส้นขอบฟ้า จากผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งถูกทิ้งอย่างไร้ค่าวันนี้ เธอคือพายุที่กวาดล้างโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรม และแม้เธอจะไม่กลับเข้าไปนั่งในห้องกระจกสูงอีกครั้ง แต่โลกนี้จะไม่มีวันลืมชื่อของเธอ ภัทรวดีอัครเมธา ผู้หญิงที่กลับมาจากความตายและเปลี่ยนระบบทั้งระบบให้รู้จักคำว่าความยุติธรรมแท้จริง